ปุ่มรองเท้าฟุตบอลหรือปุ่มสตั๊ดนั้นมีกี่ประเภทและมีความสำคัญอย่างไร ปุ่มรองเท้าฟุตบอลหรือปุ่มสตั๊ดที่อยู่ใต้พื้นรองเท้านั้นทำหน้าที่ช่วยยึดเกาะพื้นสนามเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นฟุตบอลรวมทั้งช่วยป้องกันการบาดเจ็บอีกด้วยซึ่งแบ่งประเภทให้เหมาะสมกับพื้นสนามคือปุ่มสตั๊ด6ปุ่มเหมาะสำหรับพื้นสนามที่มีความนุ่มเช่นสนามฟุตบอลอาชีพขนาดใหญ่สนามฟุตบอลระดับชาติรวมถึงสนามที่ปูพื้นหญ้าใหม่และสนามเปียกในช่วงหน้าฝน 12-15 ปุ่มเหมาะสำหรับพื้นสนามทั่วไปและมีหญ้าไม่สูงเกินไปนักอย่างเช่นพื้นสนามในเมืองไทย ปุ่มสตั๊ด15 ปุ่มขึ้นไปเหมาะสำหรับพื้นสนามที่มีความแข็งมากเป็นพิเศษรวมทั้งสนามหญ้าเทียมที่นิยมเล่นกันมากในปัจจุบันนี้